สวัสดีค่ะ วันนี้ The Yes Beauty Academy พาทีมงานช่างจิตอาสาออกหน่วยบริการตัดผมฟรีที่โรงเรียนชุมชนป้อมเพชร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ น้องๆที่มาใช้บริการในวันนี้ก็จะเป็นทรงนักเรียนและก็รองทรงสูงนะคะ ส่วนน้องผู้หญิงก็จะเป็นผมบ๊อบและก็ซอยสไลด์ค่ะ น้องที่โรงเรียนชุมชนป้อมเพชรก็ประมาณ 1,200 คนได้ค่ะ ขอขอบคุณท่านผอ.และคุณครูทุกท่านนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่อาหารเครื่องดื่มในวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าหากหน่วยงานใดสนใจให้ทีมงานช่างจิตอาสาของเราออกไปบริการตัดผมฟรีให้ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะ เรามาดูบรรยากาศการตัดผมของช่างกันนะคะ ว่าจะออกมาสวยมาหล่อแค่ไหน เชิญค่ะ นี่ช่างอาร์มนะคะ ช่างอาร์มทำงานประจำนะคะ ก็จะมาได้เพียงวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์ หรือวันเสาร์ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ช่างเพียวนะคะ ช่างเพียวก็ ตอนนี้เก่งแล้วเป็นช่างประจำแล้วนะคะ <laughs> เก่งไหมคะ <laughs> ช่างน้ำตาลนะคะ เก่งไหมคะ ช่างน้ำตาล เก่งไหมคะ ตัดเก่งไหม ตัดพอได้ <laughs> ค่ะ นี่ช่างเมย์นะคะ ช่างเมย์ก็ลงทั้งคอร์สเสริมสวยและตัดผมชายค่ะอันนี้ ช่างนัดนะคะ ช่างนัดก็เป็นลงคอร์สตัดผมชายนะคะ อันนี้ช่างนนท์นะคะ ช่างนนท์ก็ทำงานประจำค่ะ มาเรียนได้เพียงวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ นี่พี่ชูเกียรติค่ะ พี่ชูเกียรติก็ทำงานประจำนะคะ ก็จะมาได้เพียงอาทิตย์ละวันค่ะ วันหยุดวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เท่านั้น พี่ชนาทิพย์นะคะ พี่ชนาทิพย์ ปลดเกษียณก็อยากจะมาหาอาชีพเพื่อไปอยู่บ้านต่างจังหวัดค่ะ มีอาชีพติดตัวก็เลยมาเรียนคอร์สตัดผมชายกับเรานะคะ เป็นรุ่นพี่นะคะ <laughs> นี่อาจารย์หมอนทองค่ะ อาจารย์หมอนทอง
อาจารย์หมอนทองมาช่วยสอน
ค่ะ นี่ก็ช่าง อีกท่านหนึ่งนะคะ คือมาเรียนประจำเลยค่ะ มาไม่ถึง20 วันเลยเนาะ ยังมาไม่ถึง20 วันเลยพี่นีนะคะ ค่ะ ถ้าน้องๆท่านใด สนใจอยากจะหาอาชีพกันนะคะทำงานประจำอยากจะมีอาชีพ วันหนึ่งอยากกลับไปอยู่บ้านกับครอบครัว อยากไปอยู่กับคนที่เรารักนะคะ อาชีพเสริมสวยตัดผมชาย อาชีพทำเล็บเจลนะคะ เราจะมีคอร์สเล็บเจล คอร์สสักคิ้ว คอร์ส นวดหน้ากัวซาค่ะ ของเราจะมีครบวงจรเลยนะคะ สนใจเรียนสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะ ดูน้องๆรอตัดผมกันข้างหลังค่ะ ช่างจะตัดทันไหมคะเนี่ย <laughs> ขอเชิญชมบรรยากาศทั่วๆไปเลยจ้า